นี่นะครับหลังจากที่ ตัดเจาะ เสร็จแล้ว ก็ เอาวัสดุ มาลองทาบดู พอได้พอดีแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ร่องมันจะไม่พอดีเป๊ะ จะมีร่องบ้าง นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้เยอะแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราใส่กาวเราใช้พวกเศษ ไม้ที่เราฝนออกมาเนี่ย โปะโปะโปะเข้าไป มันก็จะสนิทเอง มันก็จะไม่มีร่องเอง ผมจะใช้ กาวลาเท็กซ์นะครับ เป็นลาเท็กซ์สำหรับติดไม้ไม่ใช่ลาเท็กซ์ที่ เด็กนักเรียนติดกระดาษ บางคนจะใช้ อีพ็อกซี่แบบผสมอย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ผมชอบกาวลาเท็กซ์เพราะมันแห้งช้าดีแล้วก็ เวลาแห้งมันก็แข็งเหมือนไม้เหมือนกัน ไม่หลุด แล้วเราก็เอา แคลมเอาเลย หนีบเอาไว้ ทิ้งไว้1คืนครับ